จะโฟกัสไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะเราก็คาดหมายว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า จังหวัดระยองนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งก็จะเป็นการสรุปข้อมูลที่สำคัญรายสัปดาห์นะฮะประจำ เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศนะฮะจำนวน หกสิบเก้า รายนะครับแล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อ จนถึงปัจจุบันนะฮะก็จะมีจำนวน สองหมื่น กับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า รายนะครับ เก้า รายก็จะเป็นของปทุมธานีนะครับ จำนวน สี่สิบแปด รายนะฮะ ข้อมูลข้างบนอาจจะไม่มีนครปฐมแล้วก็สมุทรปราการ สอง รายนะครับที่นำข้อมูลในส่วนตรงนี้มาเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบสิ่งที่ปรากฏนะฮะเราจะเห็นว่า สมุทรสาครเนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบหก รายนะแต่ในขณะที่ ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกท่านนะครับเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับพี่น้องสื่อ
จะเติม คือเช็คของ เที่ยวเนี่ยหาเติมได้ไม่ยากเพราะมันไม่เหนียว
แผ่นสามแผ่นสามแผ่นสามกรอบข้างบนด้วยนะครับข้างบนคืออะไรลูกแผ่นสาม อ่าแผ่นนะแผ่นเลย